ก็สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามี สินค้าของ Naturehike ที่เป็นโทนสีเดียวกันอยู่ สามชิ้น ก็ คือสงสัยไงว่าในการสั่งซื้อมันเขียนว่าเป็นสีกากีทั้งหมดเลย ก็เลยอยากลองมาเทียบดูว่าเฮ้ย สีกากีแม่งโทนแต่ละอันเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละ product แม่งเหมือนกันหรืออันไหนเข้มอ่อนกว่าอะไรยังไงบ้าง ก็เลยมากางให้ดูก็รีวิววันนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นสีกากี ฮิตจริงๆ สีครีมสีกากีเนี่ยมันจะเริ่มจัดเซตแนวแนวเหมือนผ้าแคนวาสนะครับ ก็เลยจะมาดูว่าแต่ละสีแต่ละอันแต่ละแนวอี้เนี่ยกับเตียงเนี้ยถ้าเกิดใครอยากได้ให้มันโทนสีเดียวกัน ลองมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เริ่มที่ชิ้นแรกครับ ผมลองเอาเตียง มาลองเทียบกับตัวเก้าอี้ สีใกล้ๆกันเทียบให้ดูเลย รู้สึกว่าสีเตียงตัวเนี้ยเตียงสีมันจะเข้มกว่าสีตัวเก้าอี้สีตัวเก้าอี้ออกจะเป็นประมาณแบบครีมครีมไปเลยอ่ะไม่กากี ถ้ากากีจริงๆอ่ะผมว่าเนี่ยตัวเตียงเนี่ยสีกากีจริงๆนะครับ ต่อมาเรามาดูรถเข็น รถเข็นเทียบกับ เก้าอี้ รถเข็นก็ดูจะกากีกว่าตัวเก้าอี้เก้าอี้มันดูเป็นสีครีมนะครับ เอาอีกชิ้นหนึ่ง เทียบให้ดูสามชิ้นไปเลย สีแต่ละชิ้นเป็นยังไง อืมสีถ้าเกิดเรียงตามความเข้มก็เข้มสุดก็จะเป็นรถเข็น ลองมาให้เป็นเตียงอ่อนสุดก็จะเป็นเก้าอี้ สีก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อ ของโดยแบบเฮ้ยสีมันเหมือนกันไหมอยากได้โทนเดียวกัน รีวิวนี้ครับ มาช่วย ตัดสินใจได้ครับ ก็เพื่อนๆก็เห็นนะครับว่า แต่ละสีของอันเนี่ยเทียบกันได้ใกล้ สีไหนเข้มกว่า อ่อนกว่าหรืออะไรไงก็ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเผื่อใครกำลังตัดสินใจจะได้ ช่วย เป็นตัวช่วยกันตัดสินใจซื้อแล้วกัน ก่อนที่จะเสียเงินจริงมันดูรีวิวนี้ก็ได้ส่วนใครสงสัยอยากให้ผม รีวิวอะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์กันไว้ ส่วนนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ